เราก็มารับงาน ดันดินนะครับ ดันดิน บ้านกลางทุ่ง บ้านหลังกลางทุ่งเล็ก small home home small นะครับผม ก็ชายโสดเนาะ ชายโสดจะได้ มาอยู่หัวไร่ปลายนาเนาะครับเนาะ ก็จะถมขยายออกมาจากตัวบ้านหน่อย นะครับ ให้ได้ระดับ ต้นไม้เนาะ ระดับต้นไม้เนี่ย มานี่ก็ใช้ประมาณห้าสิบรถ สี่สิบห้าสิบรถเนาะ นะครับผม ก็แต่ก่อนเราได้มาปรับไงมาลอกนา ลอกแล้วก็ปรับขอบบ่อ นะครับ ปรับให้ดูดีสวยงามเนาะ ทีนี้ก็ เขาก็จะมา อยู่อาศัยหัวไร่ปลายนาเนาะ หนุ่มโสดครับหนุ่มโสดเอาไว้สังสรรค์กับเพื่อนๆมีบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงอะไรด้วยนะครับตอนแรกก็ว่าจะทำกระท่อมเล็กๆนะครับ เพื่อนๆพวกพวกบอกว่าเอ้ยทำเผื่อต้อนรับเพื่อนรับแขกหน่อยเอ้า ตั้งงบไว้สองสามหมื่นเอ้าทีนี้ก็เริ่มแล้วครับ ก็ขยายวงกว้างขึ้นมาเอ้า กลายเป็นห้องตอนแรกบอกจะเอาสามคูณสามไปไปมาๆเป็นสี่คูณสี่ แล้วก็ หลายระดับ เนาะก็เลยกลายเป็น กลายเป็นเออเอาไว้เป็นต้อนรับแขกเป็นแหล่ง แหล่งอันนี้เนาะ นั่ง ไอ้สังสรรค์เพื่อนๆด้วยนะครับผม หนุ่มโสดเนาะหนุ่มโสด นี่เราก็จะถม ถมตรงนี้นะครับถม ขยายออกไปประมาณสามเมตร สามสี่เมตร เพื่อไอ้นี่มันจะได้มี ป้องกันตัวบ้านทรุดมั่ง นะครับ แล้วก็ไว้ทำรั้วทำอะไรมั่งเนาะ ป้องกัน ฝาไม่เปิดดำ นะครับ โอเคนะครับผม ก็ งานนี้ก็ช่างทำคนเดียว นะครับ วันละเมาครับวันละเมา ช่างทำคนเดียวแล้วก็ ช่างไฟไอ้ช่างช่างเหล็กก็อีกคนหนึ่งเขาก็เสร็จหน้าที่เขาแล้วช่างเหล็ก ก็เหลือแต่ช่างปูนครับวันละเมานะครับผม ก็ติดชักโครกติดไอ้มีห้องน้ำข้างนอกบ้านนะครับผมเป็นบ้านยกระดับเนาะ บ้านยกระดับเหมือนทำเป็นเอ่อเหมือนรีสอร์ทเล็กๆนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ก็วันนี้มีงานแค่นี้แหละครับ ได้ค่าแรงนิดหน่อยก็โอเค ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ